บ้านฟ้ารุ่ง พำพำพำ แมลงนี่บ่ถ้าได้ดังไฟครับ อบจิ๊น หรือว่าปิ้งจิ๊น ภาษาเปิ้งเหนือเนี่ยเขาว่าปิ้งจิ๊น ปิ้งจิ๊น แต่เฮาบ่ปิ้งละ ขี้คร้านดังไฟ อบเอาหั่นเหรอ แสว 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 แสวเอานะ อบจิ๊น เนี่ยน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีพริกป่น มีหอม หอมขาว แจ่น้ำมะขามเปี๊ยะครับ ใส่น้ำมะขามเปี๊ยะ พริกป่น หอมป้อมหอมน้อย มะนาว ใส่น้ำป๋า น้ำป๋าต้องใจ๊น้ำป๋าไส้ตันครับ ถึงจะอร่อย เอ๊ะ ซอยจิ๊นมันก็จิ้มน้ำจิ้มเหนียวละ แมลงนี่นะ กิ๋นง่ายๆ เปิ้นกิ๋นแก๋งเห็ดกระด้งกั๋นทึดๆ แก๋งเห็ดถอบก็ยังเหลือหม้อได้เหมือนเก่า <laughs> เอาแล้วมันลำคาบเดียวแล้วนะ เอาละครับ ปอ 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 ปอครับ ถอดไฟเลย ถอดไฟละ เปิดผ่อกั๋นเนาะ โอ้ ปาด ถอด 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 เหมาะขนาด ดู โอ้ ลูกค้ามาเหมาะ ตั๋ว ลูกค้ามาเด้อ ใส่ข้าวคั่วด้วย น้ำจิ้ม พริกป่น มะขาม น้ำมะขามเปี๊ยะครับ มะขามส้ม เหมาะ ใส่ซอยหอมเปเปอร์ใส่เรียบร้อยละ เอาละครับ เหมาะขนาด นี่ก็เอาจิ๊นมาซอยครับ ข้าวคั่วใส่ตอนปอละ ใส่มันหอมมาได้ เนี่ยหมกน้ำตกเนี่ยก่ำลังอร่อยนี่ เหมาะขนาดจิ๊นปิ้ง อ้าว ซอยเรียบร้อย เหมาะขนาด อยู่เพื่อแหมตี๋น เอาไปกิ๋นตี๋นเดียวก่อน เพราะมีแก๋งเห็ดถอบด้วย ว้าว หมูปิ้ง หมูทอด หมูอบ <laughs> โอ้ย ย่างด้วย กลัวเขาฮู้ว่ากั๋นนะฮะ นี่น้ำจิ้มครับ ฝีมือน้ารามครับ เหมาะขนาด จิ้มบอกกั๋นเนาะ เอาเด้อ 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 เปิดแอปเขาเนาะ เอาละ เอาละ กับข้าวเหมาะ เปิดข่าวแหงแอวนะ บ้านฟ้ารุ่ง อุ่นแก๋งเห็ดถอบเหมาะ พอละ อุ่นมาได้ โอ้ กะละหาลั่นนั้น กิ๋นนั้นหมูปิ้งมันต้องเล่นเหล้าขาวครับ ถึงจะอร่อย เปิดดู เปิด ว้า
ไม่ออกค่ะ
เหมาะขนาด ออกตู้เย็นมาใหม่ อุ่นจุลุน เป๋นวุ้นหมดนะเหรอ เออ คือเป๋นวุ้นหมดนะ ใส่ตู้เย็นเอาเหรอ <laughs> เหมาะขนาดครับ เอาเด้อ เอาเด้อ คอหมูย่าง เขาฮ้องคอหมูย่าง ภาษากลางนะ แต่เอามาอบเอา เอาละครับ เอาละครับ เอาเด้อ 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 อื้อหือ เหมาะ จิบเอา <laughs> เห็ดถอบก็ยังเหลืออยู่เด้อ แกงเห็ดถอบ เห็ดถอบ ไก่ละเห็ดถอบ <laughs> ทำมาใส่จิ้นเนี่ยเหรอ อร่อยไหมครับ อ่ะ ไอ้บง นุ่มบ่นุ่มก็พอนะ โอ้ จ้อนไปเข้าครัว เอาเด้อ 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 ครัวน้าราม น้าราม